สวัสดีครับวันนี้น้องน้ำมนต์มาหม่ำข้าวครับ มีฟักทองมีไข่ แล้วก็มีข้าวต้มนะครับน้องน้ำมนต์จะมาหม่ำข้าวให้ป้าลุงดูอ่ะหม่ำน้ำก่อน อืม อืมอ่ะหม่ำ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  หม่ำ อืม อืมอืม หม่ำข้าวครับป้าลุง หม่ำข้าวครับ อืม อืม อร่อยไหมครับ หม่ำข้าวครับ อืม อืม กินข้าวแล้วเด้อจ้ากินข้าวได้สองวันละจ้า แม่น้ำป้อนข้าวได้สองวันแล้วครับผม ครับ นะ เมื่อวานกินไม่เยอะกินนิดนึงเดี๋ยววันนี้จะกินเยอะไหมรอดูนะครับ มีไข่แดง มีไข่แดงมีฟักทองด้วยจ้ะ เดี๋ยววันหลังจะซื้อบรอกโคลีมา ครับครับ ลองป้อนดูก่อนทีละนิดอึ๊บเมื่อวานเพิ่นกินแต่ยังกินบ่หลาย อึ๊บ อืมแซ่บไหมบอกป้าลุง แซ่บบอบอกป้าลุงนี่แซ่บบอ อืม อืม <laughs> เคยเข้าก็เลื่อนหนี้ อ้าว อืม นั่งตักแม่กินเอานั่งรถนั่งโต๊ะนั่งอะไรบ่นั่งนั่งตักแม่อย่างเดียว อืมวันนี้ตื่นสายครับกินข้าวสายหน่อยนึงครับ ตื่นสองโมงกว่าครับ อืม เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ อืม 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 แล้วตอนเย็นให้ป๊าป๊าซื้อบรอกโคลีมาให้ พรุ่งนี้กินบรอกโคลีบ้าง อืม เพิ่นกินนมก่อนจะจะกินหลายบ่ตื่นมาหิว แม่บดข้าวให้เลยแต่เพิ่นบ่ยอมเพิ่นเอานมก่อนจะจะกินหลายๆบ่ ลังใส่นมก่อนละ อืมอืม อืมเก่งเห็นไหมนะป้าลุงดูอยู่น่ะนี่ป้าลุงดูน้องน้ำมนต์หม่ำข้าวใช่ไหมคะป้าลุงดูอยู่ ป้าลุงดูน้องน้ำมนต์หม่ำข้าวอยู่ เห็นไหมป้าลุงดูหนูหม่ำข้าวอยู่ ป้าลุงดูน้องมนต์หม่ำข้าวครับ ไหนป้าลุงดูอยู่ไหน นี่ไงป้าลุงดูน้องมนต์หม่ำข้าวเห็นไหมเห็นป้าลุงดูอยู่ อืมเห็นไหมว้าย สำลักน้ำ อืม ข้าวไข่ฟักทอง แล้วก็หยดน้ำมันพืชนิดนึงไม่ได้ผสมนมแม่จ้า อืม อืม ครับ อืม อืมจะกินหลายบ่รู้กินนมน้ำหรอ ไม่หลายก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยก็ยังดีละ จะได้มีอาหารในท้องเออ อร่อยไหมครับ หกเดือนป้อนเขา อ๋อยังบ่หกเดือนเต็มหรอกเหลืออยู่ห้าวัน สี่ห้าหกเจ็ดเหลือห้าวันแต่แม่นางก็เลยป้อนเลยป้อนมาว่านี่เชิงงองแงเหมือนจะแบบอันนี้ละแม่นางก็เลยป้อน ปั้นขึ้นแล้ว บอกป้าลุงที่ปั้นผมขึ้นแล้วครับ ปั้นผมขึ้นแล้วครับ อืม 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 เอ้าไม่ไอหรอ ไม่ไอหรอ อืมกินเท่านี้ก็ดีละกินเท่านี้ก็ดีแล้วโอ้ยโอ้ย ไป ไอ เอ้า ไม่ไอลูกไปไปไม่ไอหรอครับ ไม่ไอสำลักน้ำเหรอลูกอืม มามามา อืม พอแล้วก็ได้พอเนาะ กินน้ำไปละพอละน่าจะพอแล้วแหละเพื่อนไปนั่งฮัดกิน อืมอืมอืม ไม่เอาแล้วเหรอเอาไม่เอาก็เอาน้ำเอาน้ำนิดเดียวเอาน้ำก่อนมาน้ำก่อน โอ้กินซ้ำนี่แหละ <laughs> อ่ะกินซ้ำนี่แหละครับ โอ้พอพอโอ้กินนมแล้วไม่กินข้าวให้เลยวันนี้เอาหม่ำน้ำก่อน หม่ำน้ำก่อน หม่ำน้ำก่อนครับ หม่ำน้ำก่อนครับ น่ะหลุดมือแล้วเอาหม่ำน้ำก่อนหม่ำน้ำก่อนข้าวติดคอหม่ำน้ำหม่ำน้ำอืม อืม หม่ำน้ำโอเคข้าวพอแล้วแหละป้าลุงเหมือนจะไม่กินแล้ว อืม เอาข้าวไหมล่ะ เอาไหมลองลองลองนิดนึงลองนิดนึงลองนิดนึงเอาแหม่มแหม่มแหม่มนิดนึงแหม่มนิดนึงแหม่มนิดนึง แหม่มนิดนึง มาว่านกินโบเยอะแต่ก็กินว่านี่กินนิดเดียว โอเคไม่กินแล้วไม่กินแล้วหม่ำน้ำไม่กินแล้วหม่ำน้ำหม่ำน้ำหม่ำน้ำอืมโอเคไม่กินไม่กินแล้วไม่กินไม่กิน ไม่กินแล้วครับกินแค่นี้ครับกินนมดิ อืม เอาอะไรครับเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไร เอาลากิ๊บป้าลุงเห็นไหมดูป้าลุงดู นี่ดูป้าลุงดูป้าลุงอ่ะดึงดึงดึงให้ป้าลุงดูก่อนดึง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 ไม่กินเลยดูเหลือตั้งเยอะกินนิดเดียวเองวันนี้น้องมนต์กินนิดเดียวเองครับ ไม่กินข้าวเลยครับวันนี้ กินนิดเดียวเอง กินนิดเดียวเอง เอาไหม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 ครับ เอาไหมอ่ะอ่ะแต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 ะอ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำ แค่นี้พอไม่ต้องเยอะ อ้ำ กำลังเริ่มเนาะ กำลังเริ่มจากก็จะกินซ้ำนี่แหละอุ้ย เออเออพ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 อ พอ อืมเถียง กินซ้ำนี่แหละ เอากินนะกินนะพอละแม่พอละพอละ อืมอืมอืม อืม นั่งกินบ่ค่อยเป็น โอเค คลิปนี้จะได้ลาป้าลุงไปก่อนนะคะ วันนี้พามาดูน้องน้ำมนต์กินข้าวครับผมอ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับผม อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับป้าลุง